ครับท่านชาวฝรั่ง ท่านเรียกรถแก๊ป มาส่งนะครับ พูดกับท่านว่า จะไปส่งโอเคไหม ท่านว่าได้เรียกรถแล้วคุยกับท่านเรียบร้อย แล้วพร้อมกับ แจ้งว่า จะขออนุญาตตัดแต่ง กิ่งไม้ แนวริมรั้ว เพื่อความสะอาด สวยงามในภูมิทัศน์ ท่านว่าโอเค no problem โอเคโอเคเพิ่นว่า เราจะกวาด บริเวณ แนวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยกวาดบริเวณแนว ถนนก่อนนะครับ ถนนใช้ร่วมกัน ต้องร่วมกันทำ เพิ่นว่าโอเคโอเค I like I clean เพิ่นชอบความสะอาดแล้วก็สวยงาม แต่ถ้าจะตัดต้นไม้ ของท่านนะ ต้องบอกท่านก่อนเด้อไม่ใช่ตัด <laughs> สุ่มสี่สุ่มห้านะโดนนะ ดีไม่ดีเพิ่นเรียกค่าเสียหายได้เลยนะ ห้ามไปตัดของเปิ้นไปโดยพลการเลยนะ สุ่มสี่สุ่มห้าโดนฝรั่งฟ้องหัวนะ ใช่เรื่องนะเฮ้ย ใช่เรื่องธรรมดานะนี่ขออนุญาตท่านละ มันรกเรื้อยมาฝั่งนี้ ทำให้ต้นไม้ ของ ที่กินได้ ไม่ได้รับแสงสว่าง เลยต้องขออนุญาตท่าน โอ้หนุ่มเป้ หนุ่มเป้ แต่งรถเหรออ๋อดูแลรถ เคเดอร์รถโทษลุงคลิปไลฟ์มาอยู่ เอาคุณยายไปไหนไม่เห็นคุณยายนานละ เป้ หนุ่มเป้ คุณยายไม่อยู่เหรอ หมอเขาไม่ได้ยินเสียงรถแรง เสียงรถดังสนั่น ลุงอย่ามาเพี้ยวสวนก่อน โอ้ติดโลโก้อังกฤษเลยแล้วเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดาแล้วนี่ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เป็นโลโก้อังกฤษเลยแล้วนี่ โอ้ รถไม่ธรรมดานะ ติดโลโก้สวยงามเลย เดินมาเพี้ยวสวนนะครับตัดแต่งกิ่งไม้ ให้พ้นจาก ปกคลุม เพื่อ ต้นอะโวคาโด และต้น พุทราจะได้งอกงามขึ้นได้ปลอดภัย แขวนไว้ก่อนนะครับ วันนี้ตัดแน่ ถ้าขืนไม่ตัดนี่ <laughs> ลูกเขาแก่แล้วนี่ นี่ยังไม่แก่ ยังไม่ถือว่าแก่ ถ้าแก่กว่านี้เราเลยเรียบร้อย เรียบร้อย จะต้องตัดแล้ววันนี้ ตัดแล้ว ตัดแล้ว นานกว่านี้ไม่ได้ละ นานกว่านี้จะแย่ละ พร้อมกับจะตัดเอาต้นมะรินไม้นี่ไปทดแทนจุดที่ หมามันมุด หมาร้ายมันมุดตรงช่องโหว่นะ โอ้ ไม่ไหว หมาร้าย หมาดุร้าย ชาเอ้ย ไก่ข้าไปอีกแล้วเด้อ หวัดดี หวัดดี ให้มาตัดเอาต้นลิ้นไม้ โอ้ โคนได้ เขย่าได้ เขย่าได้ ง่ายอยู่ ไปทำเป็นเสาสอดตรงจุดที่หมามันมุดสวน มุดเล้าไก่ ไปใช้ประโยชน์ ตัดไว้นานละ อันนี้ค้อนได้แล้ว เขย่าได้ละ โอเค โอเค เป้เขาขยันจัง มาบัดดี้มา บัดดี้เอ้ย โอ้ ต้นกล้วยมันยอบไป กล้วยมันยอบไป หน้าหนาวก็คล้ายหน้าแล้ง ต้องรดน้ำหน่อย ขืนไม่รดน้ำแล้วจะแย่ บัดดี้ บัดดี้ มานี่ มาลงมา ดีเอ้ย มากินนี่เร็ว มากินนี่เร็ว มา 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 ข้าเตรียมให้แล้วเร็ว มา มาลูกมา มาเลย มาเลย มา มา นี่เตรียมให้ละ มา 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 กินตรงนี้อ่ะ กินตรงพื้นนี่ก็ได้ แหม ตรงพื้นนี่ ตรงพื้นนี่ ตรงที่ไอ้ชายยืนนี่ นี่ก็ได้อ่ะ เลย เออ นะ พื้นสไตล์สะอาดสะอาด ไม่ต้องสำลงสำรับละ เออ ระวังปืนไอ้ชานะ มันเล็งโฟกัสไปทางมึงนะเว้ย เกิดลั่นมาเปรี้ยงป้างยุ่งนะเฮ้ย ระวังด้วยนะ มีแต่กินต้องระวังนะ เดี๋ยวมาติดพลังงานแสงอาทิตย์คืนให้เขา รับปากเขาไว้แล้ว จะได้ถูกหวย ที่ว่าจะมาเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เขานี่แหละ เดี๋ยววันนี้ติดให้ลูกเอ้ย ตัวนั้นมันผ่านจุดแสงไปแล้ว ที่ติดไว้สูงๆ เพราะว่าให้พ้นมือคนที่มันจะมารังควานรังคีเอง แต่มันก็ไม่ได้รับแสง จึงเป็นเหตุผลที่แสงสว่างไม่ออก จะขยับลงมาหน่อย คนอย่ามารังควานของเขาเด้อ เขาตายไปแล้วก็อย่ารังควานเขา แม้แต่เป็นผีก็โดนรังควานในชานี่นะลูกนะ คนนี่มันไม่ดีนะ คนดีก็มี คนบ่ดี คนไม่ดีมันก็มี คนมันมีหลายรูปแบบนะลูกนะ งวดหน้าเด้อ งวดหน้า งวดนี้ปล่อยผ่านไป คุณตาคุณยายเอ้ย งวดหน้ามาแน่นอน ขอที่หนึ่งจังๆ ให้จะได้ทำบุญกุศลให้ ถวายเป็นทาน ให้ได้กินผลกินผลทานครับ